ไม่เสีย
สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไม้กับช่อง MaiCh แล้ววันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวเกม MU Origin สาม ก็สำหรับเกม MU Origin สาม นี้นะครับไม่เป็นเพียงแค่ยังคงความเป็นเกม MU ไว้ แต่ยังเพิ่มระบบรูปแบบการเล่นแบบ สาม ดี ขึ้นมานะครับ โดยการพัฒนาด้วยระบบ Unreal Engine สี่ นั่นเองทำให้เกมนั้นออกมาสมจริงและก็สวยงามแบบ สาม ดี นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้รับสิทธิพิเศษได้เข้ามาร่วมทดสอบเล่นนั่นเองนะครับ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะฮะ ไปเราไปดูกันเลยครับว่าระบบเกมเป็นยังไงแล้วเกมจะสวยงามสักแค่ไหนกันเชียว ก็สำหรับเกม MU Origin สาม นะครับเป็นเกมมือถือฟอร์มยักษ์นั่นเองนะฮะแต่วันนี้เราก็ใช้โปรแกรมมาเล่นบน พี ซี ให้ดูกันนะครับจะได้เห็นภาพสวยๆกันเลยนะครับแบบเต็มรูปแบบกันเลย เรามาดูสายต่างๆในเกม MU Origin สาม กันบ้างนะครับผมสำหรับเกม MU Origin สาม นี้นะฮะมี สาม สายด้วยกันจะเป็นสายนักเวทนะครับผมสายแรกเลยนะจะมีตัวละครนักเวทหญิงนักเวทชายนะครับอันนี้สามารถเลือกเพศได้ด้วยนะครับแล้วก็ เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีแบบว่าเราสามารถแยกสายในเกมได้อีกนะก็จะเป็นจอมขมังเวทนะครับซึ่งจะเป็น skill ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีนักเวทต้องห้าม skill จะเป็นแบบนี้นะครับจะแตกต่างกันออกไปนั่นเองต่อมานะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นเจ้าตัวนักดาบนั่นเองนะครับสำหรับนักดาบนี่จะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือน damage กึ่งแท้งเลยนะครับลุยแนวหน้านะครับผมก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้เฉพาะนักดาบตัวผู้ชายเท่านั้นนะครับผมจะมีสองสายก็คือนักสู้นะครับ skill ประมาณนี้แล้วก็อัศวินนะครับก็จะ skill ประมาณนี้แล้วก็สายสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นนักธนูนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเอลสาวนะครับซึ่งไม่สามารถเลือกเล่นตัวผู้ชายได้นะครับผมอ่าก็สำหรับธนูนั้นจะเป็นธนูศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้แล้วก็จะเป็นผู้ตระเวนนะครับซึ่งจะเป็นแนว damage ส่วนธนูศักดิ์สิทธิ์จะเป็นเหมือนแนวกึ่ง sup นะครับผมอ่าเมื่อเราเลือกสายที่เราต้องการได้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วกดคำว่าปรับแต่งนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยอย่างที่บอกไปถูกสร้างมาด้วย Unreal Engine สี่ นั่นเองนะครับทำให้ลูกเล่นมันเยอะมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปร่างหน้าตานะครับผมอ่าหรือว่าแบบรอยสักบนหน้านะฮะนี่ปรับได้หมดสีผมนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับปรับได้เลยแล้วที่สำคัญเลยนะครับรูปร่าง หน้าตาปรับได้ครบจริงๆอ่ะดูนะครับอันนี้คือแบบว่า เอวบางร่างน้อยอันนี้คือแบบมีน้ำมีนวลนะครับผมส่วนอันนี้ฮะสูงมากครับส่วนอันนี้เตี้ยลงนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับนี่ ที่สำคัญแค่นี้ยังไม่พอนะครับปรับรายละเอียดตรงนี้ฮะเมื่อเข้าไปนะฮะ ทุกอย่างเลยนะครับผมหน้าผากครับแก้มฮะกระพุ้งแก้มคางนะครับผมขายสายศัลยกรรมนะบอกเลยคุณมาตกแต่งเล่นสวยๆงามๆเลยเกมนี้นะยังสามารถปรับแม้กระทั่งนะครับ สวดทรงองค์เอวของเราได้ดูตรงนี้ฮะ อันนี้นะครับผมรูปร่างฮะ ตัวใหญ่นะครับผมแล้วความยาวนี้นะครับผมก็คือขนาดช่วงตัว แล้วที่สำคัญตรงนี้ครับหนุ่มๆฮะ ดูให้ดีครับ แฟบ บุ้ม โอเค อันนี้เราพอดีพอดีพอแล้วเนาะ อย่าไปปรับเยอะอย่าไปปรับเยอะตรงนี้นะครับผมอ่าส่วนใครอยากได้แบบไหนก็ไปปรับเอาแล้วกันนี่คือมันปรับได้เยอะจริงๆนี่คือแบบเป็นระบบที่ดีมากๆนะก่อนเล่นคือทำให้ตัวละครของเรานั้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกับตัวละครของคนอื่นๆนั่นเองนะครับ และเมื่อเราปรับจนพอใจแล้วนะครับ กดคำว่าสร้างตัวละครได้เลยนะครับ ผมไปลุยกันในเกมเลยครับ เมื่อเข้ามาสู่เกมนะครับนี่เกมก็จะสอนเรานะครับผมจะมีฉาก cutscene แบบนี้แล้วก็สอนเราในการเคลื่อนที่ในการใช้ skill ในการโจมตีนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถตั้งชื่อของตัวละครเราได้นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรานั้นเล่นไปสักพักใหญ่แล้ว แล้วก็เปิดฟังก์ชันต่างๆของเกมแล้วดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับนี่มันก็จะสอนเรานะครับให้เคลื่อนที่ไปจุดนี้ไปจุดนี้ยังไงนะครับผมโอเคฮะหลังจากที่เราเล่นมาสักพักใหญ่นะครับผมตัวละครของเราพัฒนาไปไกลมากนะแล้วก็ได้ของได้อะไรจากการ drop ของบอสเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็จะมารีวิวกันนั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยนะครับก็คือ MU Origin สาม เนี่ยมันพัฒนามาแบบไกลมากๆเลยนะเห็นได้ชัดเลยก็คือความสวยงามแล้วก็รูปแบบ สาม ดี ที่เกิดขึ้นแต่ยังคงความเป็น MU Origin ไว้อยู่นะครับผมมาลองดูความสวยงามซูมเข้าไปใกล้ๆกันดูฮะนี่เป็นไงอย่างสวยทุกคนตัวละครนะครับผมอย่างสวยฮะแล้วก็ สาม ดี จริงๆหมุนได้รอบทิศทางนะครับผมสามารถซูมออกนะฮะดูนี่แผนที่โลกของ MU Origin ได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะมาพร้อมกับพื้นที่ขนาดกว้างถึง ห้าสิบห้า ล้านตารางเมตรกันเลยทำให้แบบว่าเราสามารถบินสำรวจนะครับผมทุกตารางนิ้วได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเองนะครับผมลองบินดูฮะนี่ฮะ บินขึ้นไปฟืบนะครับผม อ่าแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะบินด้วยความเร็วสูงได้ตรงนี้ครับปุ้ม ปุ้มนี่ฮะบินสำรวจเมืองนะครับผมบอกเลยเมืองกว้างมากๆนะแล้วก็สามารถเปิดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ด้วยทำให้ภาพลื่นไหลมากๆเลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเราลงจอดตรงนี้นะครับ โอเคเราลงจอดตรงนี้ ลงไอ้หนุ่มลงเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึง อันนี้แบบว่าผมเล่นบน พี ซี ไงมันก็จะแบบไม่สะดวกเท่าเล่นบนมือถือนะครับผมแต่ว่ามือถือผมไม่สะดวกจริงๆขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับการรีวิวในครั้งนี้นะครับผมอ่ามาต่อไปนะครับผมเรามาดูฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจของเกม MU Origin สาม นี้กันเลยครับก็สำหรับการเล่นเกม MU Origin สาม นี้ง่ายๆเลยนะครับสังเกตได้เลยจะมี quest อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับผมเราก็เลือก quest หลักจะเป็นสีทองและ quest รองจะเป็นสีฟ้าพวกนี้นะครับผมอ่ะสมมติผมเลือกเป็น quest หลักนะกดเข้าไปปุ๊บตัวละครเรานะครับผมจะเคลื่อนที่ไปตาม quest ให้เราอัตโนมัติเลยโดยที่เราไม่ต้อง คิดอะไรให้วุ่นวายไม่ต้องปวดหัวเลยนะครับ เพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นนี่นะครับผมตัวละครเราก็จะเข้าไปแล้วก็พูดคุย เอ็น พี ซี ต่างๆ ซึ่ง เอ็น พี ซี ในเกมนี้ต่างๆ ก็จะเป็นแบบ สาม ดี หมดเลยนะอลังการมาก <laughs> เออคือแบบลงทุนจริงๆนะครับผมเนี่ยก็สามารถจะติดตามเนื้อเรื่องเข้มข้นของเกม MU Origin สาม นี้กันได้ด้วยนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะติดตามหรือเปล่านะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็รับ quest มาแล้วก็ไปทำ quest นะครับนี่เขาก็จะมีบอกเราเลยว่าต้องไปทำอะไรไปคุยกับใครต่อนะครับก็ประมาณนี้เลย ซึ่งบาง quest ก็จะมีให้เราไปสู้กับเหล่าพวกสัตว์ประหลาดนะครับผมนี่อย่างอันนี้ครับผมสู้นะฮะ ซึ่งการโจมตีเราสามารถกด auto ก็ได้นะครับ จะมี auto ตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ skill เองก็ได้อ่าผมยกเลิก auto นะครับ ผมจะใช้ skill เอง เดี๋ยวเอาแบบเห็นชัดๆหน่อยแล้วกัน ซูมเอาใกล้ๆนะครับผมนี่แล้วก็เรากดปุ๊บตูม ปุ๊บตุ้ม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 นะครับผมนี่หรือสำหรับตัวนักธนูจุดเด่นอย่างที่ผมชอบก็คือสามารถเรียกลูกน้องออกมาได้นะฮะนี่ลูกน้องเราจะออกมาช่วยโจมตีนะครับผมเห็นไหมฮะ อ่าแล้วก็เป็นเหมือนตัวแท้งได้ด้วยนะครับผมนี่เพราะว่าธนูมันค่อนข้างเปราะบางนะฮะมีลูกน้องคอยแท้งอย่างนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรเลย ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการแบบลงดันตีบอสต่างๆด้วยนะครับนี่ผมไปส่ง quest ก่อนแล้วกันรับ อี เอ็กซ์ พี ดูดีกว่านี่ผมกำลัง ไล่เลื่อนอัพเวลอยู่พอดีเลยนี่นะครับผมนี่จะได้รับของรางวัลต่างๆนานาแล้วก็จะมี quest ใหม่มาให้เราทำเรื่อยๆด้วยบอกเลยว่าไม่เบื่อแน่นอนนะครับผมอ่าและเห็นที่ผมขี่อยู่อันนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์ขี่นั่นเองซึ่งสัตว์ขี่ในเกมนี้มีหลากหลายตัวให้เราได้เลือกขี่กันเลยนะครับแล้วก็เปิดมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เรามาจับม้านะครับผมซึ่งจับม้าก็ง่ายมากๆเลยจะให้จับตัวนี้ก่อนไม่ใช่ม้าสิยูนิคอร์นนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะแล้วก็แบบมีหลากหลายตัวเลยแล้วก็หาได้จากกิจกรรมบ้างนะครับผมจากเงื่อนไขต่างๆที่เขากำหนดมานั่นเองนะครับผมอ่าจะมาเปิดใช้ได้ยังไงก็จะมีเงื่อนไขบอกเรานะครับผมก็มีเยอะแยะเลยนี่มีแบบมังกรเพลิงโบราณด้วยนะครับอันนี้ลองขี่ดูดิ โอเคลองขี่ดูฮะเพิ่มความเท่ให้กับตัวเรานะครับผม ฟึบนี่เป็นไงแล้วก็สัตว์ขี่แต่ละตัวก็จะมีลักษณะท่าทางเฉพาะของแต่ละอ่าแต่ละตัวไม่ซ้ำกันด้วยอย่างกดตรงนี้นะครับผม นี่สำหรับมังกรเพลิงโบราณจะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคฮะแล้วชอบอีกอย่างก็คือท่าทางเยอะมากเกมนี้เฮ้ยดูแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องเติมซื้อไม่ต้องอะไรนะท่าทางพวกนี้นะครับผมเอาไว้แบบเล่นกับเพื่อนๆนะครับเล่นกับแฟนอะไรอย่างนี้นะครับนี่จะเป็นท่าทางประมาณนี้นี่ฮะ จับมือกันได้อะไรได้โบกมือได้ร้องไห้ได้นะครับสนุกอันนี้สนุกดี ต่อไปนะครับผมเรามาดูเรื่องของการลง dungeon กันบ้างดีกว่านะครับเห็นอย่างนี้แน่นอนเกม MU Origin เป็นเกมแนวแบบล่าบอสตีมอนลง dungeon นะครับผมประมาณนี้ ดูฮะกิจกรรมตรงนี้ซึ่งจะมีเยอะมากๆเลยให้เราได้ทำแต่หากใครไม่มีเวลาทำไม่ต้องเสียใจไปเพราะคุณสามารถจะมารับรางวัลย้อนหลังที่เราไม่ได้ทำได้ด้วยนะครับผมในวันรุ่งขึ้นนะฮะ ก็สำหรับดันต่างๆพวกนี้นะครับผมจะมีบอกเราเลยว่าบางดันน่ะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี บางดันจะได้อุปกรณ์นะครับบางดันจะได้ทรัพยากรในการอัพอะไรต่างๆเขาก็จะมีบอกเราแบบเรียบร้อยเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่า drop item ดีมากๆ drop item ดีมากๆเดี๋ยวเราลองดูนะสักอันสักอันนะครับผมแบบดูเลยว่า drop item ดีจริงนะฮะลองอันนี้แล้วกันนะนี่เป็นไงเฮ้ยอันนี้จะบอกนะสู้ในน้ำอ่ะ จริงไหมเนี่ย อ๋อน้ำลดต่อผุดฮะทุกคนฮะ <laughs> ไม่เกี่ยว ดูความสวยงามไปครับ เคลื่อนที่ไป อันนี้จริงๆ ถ้าเกิดเราชอบแบบว่า สองจุดห้า ดี ก็สามารถปรับให้เป็น สองจุดห้า ดี ก็ได้นะครับ สองจุดห้า ดี ก็คือแบบว่าเราจะไม่สามารถแบบดูมุมล่างมุมบนเสยขึ้นอะไรอย่างนี้ได้นั่นเอง แต่ก็เล่นสบายตาดี แล้วแต่ความชอบนะ แต่ถ้าแบบสเปคแรงๆก็จัด สาม ดี แบบนี้ดีกว่าครับผม ดูอลังการกว่าเยอะ นี่ครับผม เอาสู้อัตโนมัติได้เลยครับ เราก็แบบดูความสวยงามของเกมไป หรือถ้าเกิดว่าการที่เราจะไม่ใช้การต่อสู้อัตโนมัติก็คือเมื่อเรานะครับผมสู้กับบอสที่มันโหดๆหรือการสู้แบบ พี วี พี สู้กับผู้เล่นอื่นนะครับ อันนี้คือเราพยายามอย่าอัตโนมัติ skill เพราะว่าอัตโนมัติ skill อย่างเงี้ยมันไม่หลบ เห็นไหมมันไม่หลบ skill ของบอสให้นะครับ อ่า แล้วก็ไม่หลบ skill ผู้เล่นให้ แต่ถ้าเกิดว่าเราสู้เองเนี่ยเราสามารถจะเดินหลบ อ่า เดินนี่ครับผม เห็นไหมอันนี้แบบไม่อัตโนมัตินะฮะ ผมเดินยิงนะครับผม อ่า เดินยิงหรือว่า skill มาผมกลิ้งหลบอะไรประมาณนี้ อ่า มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมทำให้เรานั้นสามารถที่จะ อ่า ลด damage ที่จะโดนลงไปได้อย่างมากเลยนะครับ มาแล้วครับ หลังจากที่เราเจอลูกกระจอกมานะฮะ บอสหมอกมืดครับผม โอ้โห อย่างเท่ อย่างเท่ เท่แค่ไหนก็ไม่รอดพ้นฝีมือของหมูหมาหรอก จัดไป ปุ้มปุ้มปุ้มโอ้โห ถึก โอ้โห แล้วเลือดสิบหลอด ตีเลือดแทบไม่กระดิกครับทุกคนฮะ อันนี้คือเราต้องตีให้ทันเวลาด้วย เขามีเวลาจำกัดนะครับผม นึกถึงวันวานเลยจริงๆสำหรับ MU Origin สาม นะ ทำออกมาแบบคงความเป็นเอกลักษณ์ของ MU ไว้ได้อย่างดีนะครับ แต่ก็เพิ่มแบบประสิทธิภาพของเกมแบบมหาศาลนะ เหมือนเวอร์ชันอัปเกรดที่มันดีมากๆนะครับผมสำหรับ MU Origin สาม นี้นะฮะ ผมดูดิ skill อลังการงานสร้างมาก บอสร่วงหูดู item drop ฮะทุกคนฮะ โอ้อย่างเยอะ drop นะครับผม นี่ได้ของขั้นสี่ขั้นสี่ขั้นสี่ได้เยอะมากนะ แล้วจุดเด่นอีกอย่างของเกม MU Origin สาม นี้ก็คือเราสามารถจะซื้อขาย item กันได้ด้วยนะครับ จะมีตลาดกลางให้เรานะไปลงขาย item นะครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อขายกันดีกว่านะครับผมเข้าไปตรงรูปตาชั่งข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ฝากขายนี่เห็นไหมของขายเยอะมากๆเลยนะครับอ่าผมอยากขายอันนี้นะครับ ผมอยากขายแล้วแต่เราอยากขายแบบไหนแล้วก็ขายนะครับผมแล้วก็ตั้งป้ายปุ๊บนี่วางขายสำเร็จแล้วก็ตั้งป้ายปุ๊บประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคนซื้อเราก็จะรับเงินในเกมเอามาซื้อใช้จ่ายได้แบบมาซื้อของในตลาดนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วนานๆทีจะมีเรื่องของการประมูลแบบของแรๆอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะได้รับของดีๆมาใช้ด้วยนะอ่าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่น่าสนใจนะครับผมเกมนี้คือมันมีกิจกรรมมีดันให้ลงเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนอ่าหอปีศาจจะเป็นเหมือนหอคอยแล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆแล้วก็ได้รับของนะครับผมแล้วก็มีหลากหลายโหมดที่ทำให้เราได้รับพวกอุปกรณ์ต่างๆเลยนะครับผมเยอะแยะเลยแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เยอะแยะเลยด้วยนะครับแล้วก็จะมีแบบกิจกรรมให้ทำประจำวันด้วยนะครับนี่เมื่อเราทำนะครับผมอย่างที่เขากำหนดมาเราก็จะได้รับนะครับของรางวัลตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือควรจะทำทุกวันนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ควรพลาดเลยนะแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างนี่ครับผมแบบว่าสิ่งที่ควรจะทำเลยนะครับนี่เขาก็จะมีบอกเราตรงนี้นะครับโอเคเราลองไป พี วี พี กันดีกว่าซึ่ง Arena นะครับ พี วี พี นี้ ต้องบอกก่อนว่าผู้เล่นมันเป็นเซิร์ฟทดสอบนะ ผู้เล่นก็เลยแบบไม่ค่อยเยอะ ส่วนมากจะเป็น bot นะครับ แล้วก็ damage ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน ก็คือถ้าเกิดเราอัตโนมัติมันก็จะเดินไปสู้ให้เราแบบนี้เลยนะครับ จะไม่หลบมันจะแบบเหมือนประชันหน้ากันเลยนะครับ อืม อันนี้คือจะเป็น arena นะ แล้วก็จะมีบางช่วงแบบกิจกรรม อันนั้นคือสู้แบบ real time เลยก็มีด้วยเช่นกันนะครับ โอเค สมมุติเราแบบไม่ auto อันนี้คือสมมตินะว่าเราสู้แบบ real time ไม่ auto นะครับ ลองดูนะครับไม่ auto นะครับ ก็คือเนี่ยเราสามารถเดินหลบได้นะครับ เดินหลบหลีก skill นะครับผมวางกับดักนะครับนี่แล้วก็หรือว่าเดินยิงนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมมันทำให้เรานั้นเล่นได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมรูปแบบการเล่นก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับนี่นี่คือ arena นะครับผมประมาณนี้ฮะโอเคแล้วจุดเด่นอีกอย่างของเกม MU Origin สาม นี้นะครับผมเมื่อเราไม่ได้อยู่ในโซนปลอดภัยนะครับ สมมุติเราคลิกตรงแผนที่นะครับ มันจะมีคำว่าโซนปลอดภัยอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในโซนปลอดภัย เราอยู่นอกเมืองเราไปฟาร์มไปอะไรเงี้ยเราสามารถจะเปิดศึกกันได้เห็นไหมฮะตรงนี้ครับผมสันติภาพแบบอันนี้ตีทั้งหมดเลย อันนี้คือแบบอ่าไม่ตีเฉพาะคนในกิลด์แต่คนอื่นเราตีนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็อันนี้คือผิดชอบชั่วดีตีพวกที่แบบว่าชอบตีคนอื่นๆนะมันจะหัวแดงใช่ไหมแล้วก็ไปตีพวกนั้นได้อะไรประมาณนี้ คือมันสนุกตรงนี้แหละคือมันไล่ตีกันได้อะไรกันได้นะครับผมแล้วก็สังคมมันใหญ่มากสำหรับเกม MU Origin นะฮะก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม MU Origin นี้นะครับผมภาค สาม แล้วนะครับผม Unreal Engine สี่ ในการพัฒนาภาพสวยมากๆ คุณสามารถเล่นได้เลยผมจะแปะลิงก์โหลดเล่นไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่าดูข้อมูลได้ใต้คลิปนี้เลยตรงช่อง description นะครับผมเกมสวยๆอย่างนี้นะครับผมระบบเกมอย่างนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยจริงๆ นี่เป็นเกมมือถือย้ำอีกครั้งนะครับผมแจ่มแมวมากๆเลย เดี๋ยวผมออกจากทีมก่อนแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะบังเหลือเกินนะลูกกระลูกกระจอกเรานะฮะผมโอ้โหอย่างสวยนะฮะแล้วก็เกมนี้ยังมีเรื่องของระบบอ่าปีกแฟชั่นเยอะแยะมากมายตรงนี้เรายังไม่ได้แบบพูดถึงกันเลยนะครับผมนี่ฮะระบบปีกนะครับเราสามารถจะอัพปีกได้เมื่อเรายิ่งอัพนะครับปีกเราจะยิ่งพัฒนาไปนี่ครับผมเป็นแบบขั้นต่อไปเรื่อยๆความสวยงาม แล้วยังสามารถที่จะใส่แฟชั่นของปีกได้ด้วยนะทำให้ ปีกมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับการหลอมอันนี้นะครับผมชุดของเรา ยิ่งตีบวกสูงเท่าไหร่ชุดของเราก็จะยิ่งมีแสงวิบวับนะครับจากตีบวกศูนย์อะไรเงี้ยมาตีบวกเจ็ดตีบวกสิบเนี่ยแสงก็จะวิบวับเพิ่มมากยิ่งขึ้นตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขั้นต่อไปก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการเลื่อนขั้นด้วยระดับนะครับผมจากระดับ สี่ อ่าอันนี้แบบสี่ สี่ดาวใช่ไหม สี่จุดสี่ ดาวละเลื่อนอีกทีนึงจะเป็นห้าดาวนะครับขั้นห้านะไม่ใช่ห้าดาวสิอ่ามันเราไม่มีอุปกรณ์แต่อุปกรณ์หาได้จากไหนบ้างเขามีบอกนะครับราชาปีศาจบุกรุกบอสส่วนตัวบทอ่าครับคาเมรานะครับหรือว่าซื้อที่ตลาดเดี๋ยวผมซื้อที่ตลาดแล้วกันนะจะได้เพื่อความ ว่องไวนะครับ ซื้อไปปุ๊บนะครับ นี่เห็นไหมจะเปลี่ยนขั้นนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปจะเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้อ่ะอย่างอันนี้มีนะครับเดี๋ยวเราดู เห็นไหมเรามีชิ้นส่วนของเขาเราวางลงไปนะครับ กด up ดาวปุ๊บนี่ ซึ่งอัพเมื่อเต็มแล้วนะครับ ก็จะเลื่อนขั้นได้นั่นเอง ก็มีแบบลูกเล่นเยอะ มีฟังก์ชันให้เราได้เล่นเยอะนะครับผมสำหรับเกม MU Origin สาม นี้ส่วน skill ต่างๆนั้นนะครับผมอย่างอันนี้ผมจะปลดล็อกนะครับ ก็ต้องใช้เจ้าตัวตำรานี้ก็มีขายที่ตลาดนะครับผมกดเรียนรู้ไป skill ที่ทำอะไรได้กดดูได้นะครับ อุ้ย อุ้ยยังสวยว่ะยังสวยว่ะเรียนรู้ไปนะครับผมนี่ครับแล้วก็กดอัปเกรดทั้งหมดได้เลยนะครับ มันก็มีอัปเกรด skill ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอัปเกรดไปแล้วเพิ่มความแรงให้กับ skill ของเรานั่นเองนะครับอย่างอันนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าแบบว่าเราปลุกตื่นนะจะเป็นแบบนี้ โหอย่างเท่ดูดิ โคตรจะเท่บอกเลยนะครับผมโคตรจะเท่นักธนูนะฮะคือเยอะมากแฟชั่นนะครับในเกมนี้ก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกใช้กันเลยโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมหลักๆนะครับก็สำหรับเกมดีๆอย่างนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมผมจะจัดลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมสามารถไปโหลดแล้วก็ลงทะเบียนเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ง่ายๆเลยลากันด้วยการล่าบอสแล้วกันนะครับอ่านี่ครับผมล่าบอสฟาร์มบอสนะครับผม หา อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวลนะครับประมาณนี้ครับหลังจากที่เราทำ quest กิจกรรมหลักประจำวันเสร็จแล้วอะไรแล้วสร้างปาร์ตี้ไปลุยกับเพื่อนต่อยาวๆกันได้เลยเพลินๆแน่นอนแล้วก็ไอเทมแบบตกรัวๆเลย
นี่ก็จะเป็นคร่าวๆของเกม MU Origin สาม นี้นะครับผมซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโหลดแล้วก็ไปเล่นกันได้ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเกม MU สาม เนี่ยพัฒนามาไกลมากๆจาก MU ภาคก่อนๆเลยนะครับผมมันน่าเล่นอย่างเงี้ยเป็นแบบ สาม ดี เต็มรูปแบบมีระบบบินนะครับผมพร้อมสัตว์ขี่แบบมากมายเลยนะฮะดูว่าอย่างเท่นะครับผมเออบอกเลยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับผมสามารถโหลดได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบลงเพียงนี้ก่อนแล้วกันเจอผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ